พี่น้อง เจ้าเห็นบ่ ปาด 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 ผักกะแยงยักษ์ สายพันธุ์ใดบ่ฮู้ แต่ว่าอย่างใหญ่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกพันธุ์หนึ่งเนาะ อันนี้พันธุ์นี้เบิ่งเอา นิ้วโป้งเทียบใส่เลย เนี่ยค่ะ ใบนี้ นิ้วโป้งเทียบใส่อย่างนี้เลย เบิ่งเด้อ เอาชัดๆ นี่ ใบข้างล่างนะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีก เบิ่งนี่ ลำใหญ่ ใบใหญ่ กอใหญ่ โอ้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกค่ะ มาจ้ะ อันนี้อีกพันธุ์หนึ่ง พันธุ์เดียวกันนั่นแหละค่ะ แต่ว่า เพราะว่าใบเพิ่นคือกันอยู่ แต่ว่านี่กอน้อย บ่ได้อยู่ในน้ำ อยู่บนบก จั่งซี้ กอนั่นอยู่ในน้ำ ใบอ่อน แต่ว่ากอนั่นน่ะจะใบแข็ง หอมๆ ได้จับไปซื่อๆ ก็ติดมือพุ้นเด้อ อันนี้ก็หอม หอมหอม มันใบต่างกันครับบ่ นี่ กับกอหนึ่งหั่น นี่ กอหนึ่งหั่นน่ะใหญ่กว่าอีโป้ง ดูกอนี้ เท่าอีก้อยนี่แหละ ส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ป๊าด กอใหญ่ กอใหญ่ แต่ว่าใบไม่ใหญ่ แต่กอเมื่อกี้ปัดที่โท ใหญ่ มึงหาเขา เนี่ย หอม ลุกขึ้นมาดม หอม ยังอยู่บ่แม่นบ่ อยู่ไอ้โอ่งไหม เบิ่งดู